กราบสบายพี่น้อง ลุงป้าอาวอาสุหม่องสุบ่อน สุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาเฮือนพ่อใหญ่จ่อย
สบายดีพ่อ
กับสนีเนาะ
มือเฮาบ่ว่างพี่น้อง เฮาสิแก้มข้าวหมากับน้องก๊อฟ
ไป แก้มข้าวหมา
หมาน่ะ
เพิ่นว่าต้องไปแก้มอยู่สี่แยก หมาจังหมาน
แม่น
มาแม่เนย โอ้ มาแม่คนละโตกับบ่าวนี่
นี่มาอุ้มมานี่
บ่ โอ้ย
แม่
ป๊า คือมันงามแท้วะ บ่าวบ่ได้เอาดอก บ่าวอุ้มไปแก้มซื่อๆ เออ สาวหัวแตกเพิ่นฮ้ายทุกคน <laughs> บ่ มันเงี่ยงหัวไปพุ้นเลย สาวหัวแตก
ฮ้าย
ไป
ฮ้ายเขา ฮ้ายท้วง เขาท้วงว่าอุ้มหมา หมาสิตายก่อนแก้ม
<laughs>
แล้วก็หนีเลย
เพิ่นฮ้ายทุกคนเอ้ย ไป
ไป เอาไป ไปแก้มข้าวหมากันเนาะ
ไปแก้มกับหมากับสนีอยู่สี่แยกเพิ่นว่า
ไปเกือข้าวมันก่อน
ป้า พ่อใหญ่จ่อย สูตรพ่อใหญ่จ่อยนี่ทุกคน
สี่แยกบ่อนใดเฮ้ย
เด้น่ะ
นั่นนะ
มองหน้าวัดนี่
เออ หน้าวัด ไปแก้มข้าวหมากันเด้อพี่น้อง
สนีบ่เคยแก้มข้าวหมาจักเทื่อ เขาเจ้าว่า
แม่น ตั้งแต่เกิดเฮาก็บ่เคยแก้มข้าวหมาจักเทื่อ อันนี้เป็นครั้งแรกพี่น้อง
มีแต่พ่อใหญ่จ่อยแล้วเว้าทุกคนเลย
สิเป็นอะไร
มีแต่พ่อใหญ่จ่อยเว้าว่าแก้มสี่แยก ไห้เลยแท้บาดทางพุ้นน่ะ เออ ลูกเพิ่นผู้นี้เพิ่นเป็นแนวนี้
งงเลย เอาสิเอาผ้าอันนี้ใส่
กลางสี่แยกเพิ่นว่า
ทางไหนเอ่ย
แล้วแต่เจ้า เนี่ยนะมันก็สี่แยกไงน่ะ
นี่นะ
เออ นั่นไห้แล้ว
นี่
เบิ่งซะนี่
แม่มันอยากกิน
ลง ลง
ลูกมันมากิน
ลง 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 ลง
ลูกมันมา นี่ล่ะ มากินสิลูก
มา หมาขาวของสนีสองตัว
อันนี้ผักข้าวเปลือก อีกข้าวสาร อันนี้มันก็บ่กินสะกอบ
จักแหละ
กินได้ไหมลูก
กินนะแม่น่ะนะ
นี่ นี่
เออ ให้มันกินลองเบิ่ง ให้มันกินลองเบิ่งก่อน มันก็บ่ทันกินเนาะ มันก็บ่ทันรู้จักเคย
เออ กินแหละ กินแหละ กินแหละ
สี่แยก สี่แยกบ้านก๊อปปี้ อันนี้ก็ อันนี้เป็นสี่แยกลงวัด ในทางลงวัด อันนี้ก็ทางไปบ้านน้องเต้
ให้แม่มันกินน้ำบ่เฮ้ย
ทางไปน้องชิโน่ อันนี้
เฮ้ย ให้แม่มันกินน้ำบ่
แม่น ให้มันกินรถ อันนี้ทางไป
ลูกนี่สวย
ทางไปห้วยม่วงอันนี้
สวย นี่ นี่ คือมันบ่เห็นหุ่งหดกินบ่
จัก
นะ
เออ แม่มันกินอยู่นี่แล้ว แม่มันพากินก่อน
เฮ้ย มันเล่นกินนมพู้น ฮะ เป็นผู้เพเว
<laughs> หมาเฮือนสนี บ่อาบน้ำให้มัน
พ่อใหญ่จ่อยอาบให้แล้วได้เมื่อวาน
ต้องหมาอาบน้ำนี่ต้องให้มันกับน้องไม้โลดเนาะทุกคน น้องไม้นี่โอ้ย อาบให้คู่มื้อ
เนาะ
เออ
เมื่อวานพ่อใหญ่จ่อยอาบให้เลย ขนเธอหลายวัน
หมาขาว เอาเบิดบ้านมีแต่หมาสนี บ่อยากมีหมาขาวนี่
หมาขาวบ่
แม่น
บ้านนี้
ก็บ่เห็นมีหมาขาวแถวนี้ อันนี้ขาวปอดเลยทุกคนเลย บ่มีดำมาอันเลย
เพราะว่าเฮาก็มักหมาขาวเด้ เบิ่ง เบิ่งมาหาพี่
เพิ่นฮ้าย อีสาวหัวแตกทุกคน เพิ่นฮ้ายก๊อปปี้ หรือว่าฮ้ายไปฮ้ายชะนี เว้าใส่เพิ่น เพิ่นเลยไป
นางแบบว่านางบ่สนใจเลย เมื่อวานถ้าพ่ออาบน้ำให้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยวัน อาบใส่แผบให้ว่าซั่น โอ้ย อันนี้มาแก้มแม่มัน
เออ
เนาะ
มันพอเลยกินทุกคน บ่จักคันรู้จักกินเนาะ ว่าง่ายกะ
แม่น
หมาเถิกกับหมาแม่บ่นี่
แม่น อันนี้หมาเถิก อันนี้หมาแม่ อันนี้ข้าวสาร อันนี้
หมาแม่หัวสาว ถ้าสิให้คนหนึ่ง คนอื่นก็ตัวหนึ่งก็บ่ได้เนาะทุกคน แม่น ต้องเลี้ยงเบิด คันให้ก็
คันให้ก็ต้องให้เขาเบิด เอาไว้บ่ได้ แต่คันเลี้ยงก็คือเลี้ยงเบิด
เลี้ยงเบิด
เลี้ยงเบิด
รวมเบิดบาดหมาเฮือนชะนีเจ็ดโต หกโต เจ็ดเด้เนาะ
มีแต่หมา หก พี่น้องเอ้ย
หมาน้อยสาม หมาใหญ่สาม
แม่น หกโต
หกโต <laughs> สาวหัวแตกฮ้าย ชะนีเว้าว่า อุ้มหมา หมาสิตายก่อนแล้ว เสร็จแล้วฮ้ายแล้ว
เพิ่นอุ้มเอาแต่คอมันพี่น้องเอ้ย เฮาละย้านหมาตาย เฮาละว่า เพื่อไปเกือข้าวก็พอดีหมาตาย เพิ่นก็เลยวางลง เพิ่นก็เลยย่างแงกๆ หนี นางเครียด
เกือข้าวกลางสี่แยกมันจั่งหมาน มันแม่นบ่ทุกคน คือว่าแหละคำโบราณเพิ่นว่าเนาะ
แม่น เฒ่าพ่อเป็นคนเว้า
คนแต่กี้เขาก็เว้าอันนี้แหละ คือเฮานี่เกือจั่งใดก็อยู่ไสก็ได้
มันหากินน้อยเดียว กินคนละคำสองคำ
มันยังบ่จักกินเนาะ
แม่น มันบ่ได้จักกิน
หมาขาวนี่เขาบ่ดุอาบน้ำให้มันนี่มันอันนั้นได้
แม่น
บ่งาม
แต่แม่มันดุอาบน้ำได้ มันพาไปหนองน้ำนี่ลงลอยได้แม่มันน่ะ แม่มันดุ ดุอาบน้ำ ตะกี้ก็เคยอาบน้ำให้มัน
ว่าสาวหัวแตกเพิ่นแอบแม่เพิ่นแล้วทุกคน อยู่เฮือนพู้น ตอนนี้นะ
บ่มีปานใดได๋ ของอีพ่ออาบน้ำให้วาน บ่มีปานใดขนาดนั้น บ่มี
โอ้ มื้อนี้ก็บ่ค่อยลมปานใดเนาะมื้อนี้ ธรรมดา
บ่ทันได้ลม
หากบ่ลมหากหนาว
บ่มีปานใดใหญ่ พ่ออาบน้ำแผบให้วาน
โดนๆ อาทิตย์หนึ่งอาบเทื่อหนึ่งสองเทื่อนั่นนี่ ว่าบ่มี
แม่น บ่มี เป็นสิบ่เอาแป้งน่ะนะ แป้งทามัดนะเฮ้ย อาบน้ำให้มันแล้วทาแป้ง มันสิหล่นลงเองมัน
มาเกือแม่มันอยู่กลางสี่แยกเนาะ ลูกมันกินมันคำผู้ละคำสองคำ
แม่น กะถ้าแม่มันกินเรียบ
โอ้ บ้านเฮาก็เงียบเหงาอีหลีบัดนี้
รถสิผ่านมาก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ให้มีรถผ่านมานี่ก็คือสินั่นแล้ว ปะ ปะ เมือ
ไป
เมือไป
ย่าง ให้ชะนีเอิ้นไปเลย ไปอีกเขา ชื่อนั่นนะก่อนนี่นะ
อันนั้นบักข้าวเปลือก
ไป ไป ไป
มันสิจักมาอยู่บัด
ไม่ เอิ้นนะแม่เจ้า ย่าง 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 นี่ สาวหัวแตกสิมาเห็นแล้วบัดนี้ มาพี้ มาพี้ รถจะเหยียบเจ้าแล้วจักหน่อยนะ
เฮ้ย มันบ่จักทางมา
ไป ไป หมานอยู่บ่ มาเกือกลางสี่แยก ยันบ่หมานคือเก่า คนบ่พาไปทุกคนเอ้ย
ต้องให้ท่านผู้ชมลุ้นว่ามันสิหมานหรือแนวใด
ก๊อปปี้สิจับมาก่อน
เฮ้ย รถไถเข้ามาได้
<laughs> รถไถเข้ามา ก๊อปปี้ก็จับมาแล้ว แต่รถไถเขาสิเหยียบ โอ้ เพิ่นไปสีข้าวเนาะ ไปย่าง ย่างไปเลย เอาเด้อแม่ หมาเจ้านี่ สาวหัวแตก เออ เงาะ อุ้ย สาวหัวแตกเพิ่นเงาะทุกคน นั่นบ่าวบ่ได้เอาได้ บ่าวบ่ได้เอา
ตีนมันยังใหญ่เนาะ นะก๊อฟเนาะ
แม่น มา คันพาไปหามันก็สิหมานอยู่ดอก <laughs> เออ เพิ่นฮ้าย ไผสิได้เอา บ่าวบ่ได้เอา
เพราะมันกินน้ำคำหนึ่งไหน มันกินน่ะ
เพิ่นขึ้นซื่อว่าแก้มซื่อๆ กินน้ำคำก็ซ่างมัน เพิ่นว่า ก็พ่อใหญ่จ่อยสิบ่พาไปหามันก็บ่หมานคือเก่าหั่นแหละเนาะ คนพาไปหาก็หมานหั่นแหละ
แม่น
แก้มอยู่ใกล้คือเก่าหั่นแหละ แก้มคนบ่ไปหาเนาะ
ว่าสาวหัวแตกเพิ่นฮ้ายทุกคน อีลอยฮ้ายบ่ ฮะ ฮ้าย ไผสิฮ้ายไผ บ่าวบ่ได้เอา บ่าวไปเกือซื่อๆ เฮ้ย ทุกคน น้องอาเนยเพิ่นฮ้าย มา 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 สิฮ้ายหยัง ไปทาสีเล็บเฮือนบ่าวอีกไป ไปบ่ ฮะ พี่ช้างเกาะ ป้า น้องอาเนยงามบ่ทุกคน จนอ้วน ใส่เสื้อผ้าแท้คนน่ะบ่ได้อ้วนจักนี้ ใส่เสื้อผ้าสี่ห้าโตพู้น ได้ทุ่มไปใส่ว่ามื้อนี้วะ เมือบ้านแล้วบ่
โอ้ย ลงวัด ลงวัด
อีสังอะน่ะ มันก็กินยากกับแม่มันอยู่ โอ้ บัตรเติมเงินจะเพิ่นในกองแม่นจะมันก็ปิวไปเบิดแล้วนี่นะ คลิปนี้ก็ถือว่าสมมาพาควรแล้วนะพี่น้อง อันหยังก็เขาว่าเกือหมากลางสีแยก แก้มหมากลางสีแยกเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่าสบายดี